จะดังในทางใดก็ได้ขอให้ดัง สุดท้ายมีไอ้หัวล้านเลี่ยนคนหนึ่ง นะคะไม่มีจะโพสต์ค่ะ หมอชนะการเมืองท่วมท้น อย่างนี้มึงก็แสดงว่ามึงยอมรับแล้วสิคะว่าหมอพวกนี้เป็นหมอการเมือง ไม่ได้หมอธรรมดา ใช่ไหมคะพวกคุณน่ะเล่นการเมืองไล่ตระกูลชินวัตรมาตั้งแต่ปีสี่แปด มาจนกระทั่งถึงปีห้าเจ็ด มีโอกาสจะเล่นงานเมื่อไหร่ก็เล่น นะคะ แพทยสภาเนี่ยนะคะหรือหมอทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะหมอนกหวีดไม่ได้ว่าหมอทุกคนนะคะหมอดีๆต้องกราบคารวะหมอดีๆต้องกราบหัวใจ แต่หมอที่เล่นการเมือง ดิฉันบอกว่าถ้าพวกนี้ถูกเปิดโปงขึ้นมาอะไรสักวันหนึ่ง ก็คงจะหาว่าตัวเองถูกกลั่นแกล้ง นะคะ หมอที่เล่นการเมืองมีอยู่จริงค่ะ แล้วแปดปีของการที่มีการรัฐประหารเข้ามา หมอพวกนี้ไม่เคยสงสัยหรือหือหรือเอ๊ะอะไรเลย แต่พวกนี้นะฮะจะทำงานกันขยันขันแข็งต่อเมื่อมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งและเป็นรัฐบาลพลเรือนเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือไม่ว่าจะเป็นหมอก็ตาม วันนี้นะฮะออกมาภูมิอกภูมิใจเป็นฮีโร่ดิฉันบอกว่าเป็นฮีโร่เรื่องอะไร ชัดเจนคือคุณต้องการกระทบไปชั้นสิบสี่ก็ต้องการกระทบชิ่ง นะต้องการวางสนุกให้มันไปถึงชั้นสิบสี่ให้ได้ก็จบข่าว เพราะฉะนั้นคนที่ชอบคนที่สนับสนุนก็โอเคก็เฮกันไป แต่คนส่วนหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่ามันจะต้องขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วยังมีคนพูดอีกนะคะบอกว่าเพราะคนคนเดียวกลับมาบ้านเมืองถึงได้วุ่นวายคนคนเดียวกลับมาเขาไปทำอะไรให้มึง เขากลับมาบ้านเนี่ยเขาทำอะไรให้มึงคะ มึงทำไมไม่ถามตัวเองและไม่ถามพวกพ้องของมึงว่าไปยุ่งอะไรกับเขา เอาเป็นเอาตายจะให้เขากลับไปติดคุกเนี่ยไม่ใช่ถูกเรื่องนี้เป็นเพราะต้องการจะเอาเขากลับไปติดคุกถูกต้องไหม และเมื่อเอาเขาไปติดคุกไม่สำเร็จทุกคนที่เกี่ยวข้องที่ไปช่วยให้มันไม่ต้องติดคุกเนี่ยจะต้องโดนหมด เอามึงยอมรับมาดิ เล่นทักษิณไม่ได้ก็จะเล่นไอ้พวกที่ช่วยเหลือหรือไอ้พวกที่เกี่ยวข้องนี่แหละ เพื่อเป็นการเขียนเสือให้วัวกลัวเชือดไก่ให้ลิงดูว่าวันหลังพวกมึงจำไว้นะ ถ้ามึงไปช่วยเหลือหรือมึงไปอะไรพวกไอ้ไอ้นี่เมื่อไหร่แล้วก็มึงต้องเป็นโดนกูเล่นงานแน่ อย่างนี้ดิฉันถามว่า ยังจะอวดอ้างตัวเองอีกเหรอคะ ว่าเป็นคนดีดีกว่าคนอื่นๆเนี่ย แล้วยังพูดอีกนะคะบอกว่ามีบางกลุ่มที่ใช้กลไกบางอย่างพยายามจะทำให้กรมการแพทยสภา ไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรือขัดกับจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ ให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการทำไม่มีละค่ะมึงแก่จะตายห่าขนาดนี้ ถ้ามึงเป็นคนที่สั่งได้จริงนะคะ ถ้ามึงเป็นคนที่สั่งได้จริงเนี่ยมึงคงไม่ต้องออกมาบอกใครแล้วค่ะและดิฉันบอกว่าในสถานการณ์อย่างนี้จะมีแต่ควายเท่านั้นละมั้งคะ ที่จะต้องไปใช้กลไกอะไรไปบังคับมึงอะค่ะ หมอแต่ละคนเนี่ยรวยๆทั้งนั้น
Dangerous group that
นะคะ
that we're dealing
จะมาเห็นแก่เงินหรือจะมาเห็นแก่รถจะมาเห็นแก่ไอ้นู่นนี่กันทำไม เผลอๆนะคะถ้าทำตามนี้เดี๋ยวเถอะ ถ้าเกษียณหรือไม่อยากเป็นหมอหรือวันข้างหน้านะคะไม่ได้เป็นกรรมการอะไรต่ออะไรแล้วอาจจะมีการเชิดชูกันไปนั่งได้ตำแหน่งตำแหน่งอะไรที่พูดง่ายๆว่าเป็นเกียรติศักดิ์ศรีแก่วงตระกูลมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปตลอดชีวิตจากการทำร้ายคนอื่นนี่แหละ นะคะ คือคุณจะคือระดับคุณอ่ะเป็นกรมการแพทยสภา กรม กรรมการแพทยสภา นะบอกว่ามีคนบางกลุ่มใช้กลไกบางอย่าง พยายามจะทำให้กรรมการแพทยสภาไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรือขัดกับจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ ให้เราเนี่ย ทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการทำ อ่ะ นี่คือการอะไรรู้ไหมคะนี่คือการเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่น ใครจะไปสั่งพวกคุณได้คะเขารู้กันมาทั้งทั้งบางแล้วว่าใครสั่งไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นแพทยสภาวันนี้ก็เลยโดนประชาชนเขาเรียกว่าอีแพทย์สยา จบไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอาจารย์วีรพัฒน์ปริยวงศ์พูดเอาไว้ แพทยสภามองความถูกต้องตามจริยธรรม ส่วนศาลปกครองมุ่งคุ้มครองความเป็นธรรมตามกฎหมาย สุดท้ายไปให้สุดหยุดที่ศาลปกครองค่ะ และแพทยสภาไม่ต้องมาทำทรงเทพค่ะไม่ต้องมาทำเป็นว่าโอ้โหฉันนี่แบบโอ้โหระดับ เป็นคนดีเป็นเทพเทวดาฉันตัดสินหรือพูดอะไรมาแม่งต้องถูกหมดทุกคนต้องยอมรับ ไม่ต้องทรงเทพค่ะ ให้มันเป็นไปตามกฎหมาย นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องที่กำลังทำอยู่ มันไม่ใช่เรื่องของความถูกต้อง และความเมตตาปราณีอะไรก็ไม่มีทั้งสิ้น ถ้ามึงไม่ใช่พวกกูกูให้มึงดูแล้วใช่ไหม ไอ้สองในสามเนี่ยมึงดูเป็นไว้เป็นตัวอย่าง ถ้าพวกมึงแตกแถวออกไป แล้วทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำกันมาเนี่ยพลิกขั้วมึงก็จะเหมือนกับไอ้สามคนนี้ อย่างนั้นใช่หรือไม่ตั้งข้อสังเกต เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เรื่องของความถูกต้องเป็นเรื่องของอีโก้ล้วนๆเป็นเรื่องของ คนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะหลงตัวเอง เป็นเรื่องของคนที่แบบว่ารักในศักดิ์ศรีของตัวเองมากกว่าความถูกต้องแล้วดิฉันถามว่าแล้วหมอสามคนเนี่ยเขาไม่มีศักดิ์ศรีเหรอคะ นะคะ สุดท้ายมาดูที่คำชี้แจงของท่านสมศักดิ์เทพสุทิน นะคะ ท่านพูดไว้ดีมาก ซึ่งจริงๆวันนี้ที่ไปด่าด่าท่านเนี่ยด่าท่านเรื่องอะไร ท่านไม่ได้เข้าไปบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าตัดสินอย่างนั้นอย่างนี้นะเพราะมึงตัดสินกันแล้ว มึงมีมติกันออกมาแล้ว แต่เป็นเพราะว่าท่านสมศักดิ์เนี่ยวีโต้ วีโต้ก็คือคิดว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า การลงโทษเนี่ยเหมาะสมกับโทษที่เขาได้รับไหม ท่านมีสิทธิ์ อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเห็นว่าการวีโต้นั้นฉันไม่ฉันฉันไม่เห็นด้วย ฉันมีมติมาแล้วเนี่ยสองต่อสองในสามเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เงียบหุบปากไปเลย เออ ดังนั้นที่ฉันบอกว่า สิ่งที่ท่านสมศักดิ์พูดเอาไว้ นะท่านบอกว่า หลังจากที่มีการ มีในหนังสือที่ท่านเขียนเนี่ยนะคะก็ยาวอยู่แต่ดิฉันจะสรุปตรงนี้ว่านะคะ ผมอยากฝากคำถาม สามสี่ ข้อ ให้กรรมการทุกท่านค่อยๆช่วยกันคิดนะครับ หนึ่ง การตัดสินใจของเราในวันนี้ จะสร้างบรรทัดฐานอะไรให้วงการแพทย์ในอนาคต เราจะทำให้แพทย์เก่งๆอีกหลายคนเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจในภาวะวิกฤต ที่ต้องเลือกระหว่างความเสี่ยงเพื่อช่วยชีวิตคนไข้ให้ดีที่สุด กับความปลอดภัยของตัวเองเพราะกลัวถูกลงโทษอย่างรุนแรงหรือไม่ เรากำลังสร้างวัฒนธรรมแห่งความกลัว แทนที่จะเป็นวัฒนธรรมแห่งความตั้งใจสูงสุดในการดูแลผู้ป่วยหรือเปล่าครับ สอง ในฐานะกรรมการผู้ทรงเกียรติหากในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า มีบริบททางสังคมที่เปลี่ยนไป และสังคมมองย้อนกลับมาว่าการตัดสินใจของเราในวันนี้คือความผิดครั้งคือความผิดพลาดครั้งประวัติศาสตร์ ของวงการแพทย์ เป็นการลงโทษเป็นการลงโทษที่เกิดจากอคติในใจ ไม่ใช่เพื่อจรรยาบรรณอย่างแท้จริง เราจะอธิบายต่ออนุชนคนรุ่นหลัง ต่อมโนธรรมของตัวเองว่าอย่างไร ว่าเราได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วจริงหรือไม่ สาม ผมขอถามความรู้สึกจากใจจริงของทุกท่าน มีแม้แต่เพียงเสี้ยวหนึ่งในใจของท่านหรือไม่ ที่รู้สึกว่าอาจมีบางอย่างมันไม่ถูกต้อง ในกระบวนการนี้ มีความลังเลแม้เพียงสักเล็กน้อยหรือไม่ว่า โทษที่เรากำลังจะมอบให้มันรุนแรงเกินไป เมื่อเทียบกับเจตนาและข้อเท็จจริงทั้งหมด หากมีความรู้สึกนั้นแม้เพียงนิดเดียวมันไม่ได้กำลังบอกเราหรอกหรือ ว่าเราควรหยุดทบทวนอย่างจริงจังก่อนที่จะทำลายชีวิตของเพื่อนร่วมวิชาชีพคนหนึ่งไปตลอดกาล สี่ สุดท้ายนี้ผมอยากขอให้ทุกท่านลองจินตนาการว่า ถ้าเหล่าแพทย์ที่ท่านกำลังจะลงโทษนั้นไม่ใช่คนอื่น แต่เป็นลูกหลานของเราหรือเป็นตัวของเราในวันที่อ่อนประสบการณ์ที่สุด เราจะยังคงยืนยันในบทลงโทษที่รุนแรงเช่นนี้หรือไม่ เราต้องการคณะกรรมการพิจารณาจากข้อเท็จจริงอย่างรอบด้าน และในความเมตตาหรือต้องการคณะกรรมการที่ทำหน้าที่ตัดสินอย่างเย็นชา โดยมีปัจจัยภายนอกชี้ว่ามาตรฐานความยุติธรรมที่เรามอบให้เขาในวันนี้ คือมาตรฐานเดียวกับที่เราอยากได้รับหรือไม่ ในการประชุมวันนี้ขอให้พวกเราช่วยกันตัดสินใจฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่ในฐานะกรรมการอย่างเดียว และเชื่อเสมอว่าความเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความยุติธรรมในรูปแบบที่สูงที่สุดขอบพระคุณครับ เนี่ยแหละ บรรดาคนที่ใครๆก็ยกย่องชื่นชมนะคะว่าเป็นคนดีเป็นคนที่ช่วยชีวิตคน นะ แต่บางทีก็ฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็น ถ้าเกิดว่า สิ่งที่เขาตัดสินใจทำลงไปหรือตัดสินลงไปนั้นเนี่ยนะคะมันไปทำลายอนาคตไปทำลายคนคนหนึ่ง หรือแม้กระทั่งสองสามคนก็เถอะ นะคะ แล้วถ้าดูคำชี้แจงของรัฐมนตรีสาธารณสุข ก็คือท่านสมศักดิ์เนี่ยจะเห็นว่า อนุกรรมการของแพทยสภาก็เป็นคนที่ทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงของแพทย์ทั้งสี่คน แล้วก็มีมติที่ไม่ได้ลงโทษร้ายแรงอะไร นะ ไม่ได้ลงโทษร้ายแรงสองคนคนหนึ่งให้ยกข้อกล่าวหาด้วยอีกคนไม่ให้มีความผิดทางจริยธรรม ส่วนอีกสองคนคนหนึ่งให้กล่าวตักเตือนตักเตือนอีกคนหนึ่งให้ภาคทัณฑ์ แต่มาถูกกลับมติ นะคะแต่มาถูกกลับมติให้ลงโทษในที่ประชุมใหญ่ของแพทยสภา นะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่ามันมีการตัดสินตรงนี้ พอมันมีคำตัดสินออกมา ผู้ถูกลงโทษเนี่ยก็สามารถที่จะอุทธรณ์คำสั่งได้ แล้วถ้าแพทยสภายกอุทธรณ์ นะฮะก็จะสามารถนำคดีไปฟ้องศาลปกครองได้ ในขณะเดียวกันที่ทนายความของแพทย์ นะที่เขาถูกกล่าวหาเนี่ยเขาก็จะมีโนติสไปที่ แพทยสภาให้เพิกถอนมติ ซึ่งถ้าเกิดว่ายังยืนมติเดิมนะแล้วฝ่ายผู้ที่ถูกลงโทษเห็นว่า แพทยสภาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็สามารถฟ้องคดีอาญาและคดีแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายได้ มติของแพทยสภานี้ไม่ใช่สิ่งชี้ขาดคดีชั้นสิบสี่ของอดีตนายกทักษิณ ที่จะไต่สวนในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นหน่วยงานศาลที่เรียกไต่สวนอาจจะนำเรื่องนี้เข้าไปเป็นหลักฐานในการไต่สวนหรือไม่ก็ได้ เพราะหน่วยงานที่ศาลเรียกไต่สวนไม่มีนะไม่มีแพทยสภาเข้าไปในการไต่สวนคดีชั้นสิบสี่ของท่านดรทักษิณในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่สิบสามมิถุนายนนั่นเอง